มาแล้วตัวนี้ที่ตามแผน
เรียนท่านเปา เขมรได้นำทูตไปเบิ่งหลักเสา สปก. ฝั่งเฮาแล้วครับ
ว่าแล้วตั๊ว เฮาทำท่าว่าล้อมลวดหนามถอยเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง มันสิพาทูตย่างเข้ามาใกล้ๆ เสร็จเฮา
เรื่องนี้ท่านเปาได้วางแผนไว้แนวใดแน่ล่ะครับ
โอ้ย ก็ตั๋วให้มันพาทูตมันย่างเข้ามาในแดนเฮา ให้ทูตเห็นว่าแดนที่มันเว้านี่คือแดนของเฮา เขาก็จะเข้าใจว่าเขมรนี่ตั๋วอีกแล้ว
<laughs> ท่านเปา เฮากับเขมรนี่ มันต่างกันหม่องใดครับท่านเปา
โอ้ ไทยเฮาก็มีหน่วยข่าวกรอง เขมรเขาก็มีหน่วยข่าวปลอม เขาก็ต้องตั้งหน่วยใหม่ขึ้นมาคือกันตั๊วท่านจันเจ้า
ที่ท่านเปาเว้าอยู่นี่หมายความว่าสิให้เฮานี่ตั้งกระทรวงเกี่ยวกับข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับเขมรบ่ครับ
แม่นแล้วท่านกงสุล เฮาสิบ่ยอมเล่นแต่บทพระเอกนางเอกอยู่นี่ เฮาต้องเป็นฝ่ายจัดข่าวปลอมขึ้นบ้าง ท่านกงสุลสิได้สูสี
เฮาสิเล่นข่าวใดเป็นข่าวปลอมข่าวแรกล่ะครับท่านเปา เพื่อที่ส่งให้เขมรได้ยินได้ฟังนำท่านเปา
แจ้งไปทางเขมรว่าฮุนมาเน็ตกับฮุนเซนนี่ ที่จริงแล้วบ่แม่นพ่อลูกอีหลีกัน เบิ่งติล่ะ แต่หน้าก็บ่คือกัน บ่คือพ่อ บ่คือแม่ มันลูกกันแนวใดเดี๋ยวนี้
ข้าน้อยว่าเรื่องนี้ก็เริ่มแปลกๆครับท่านเปา หน้าตาเพิ่นบ่คือกันอีหลีคือท่านเปาว่า แล้วช่วงนี้พ่อใหญ่ฮุนเซนก็แทรกแซงการบริหารงานของลูกชายเจ้าของตลอด
ต้องเบิ่งดีๆ หน้าพ่อใหญ่ฮุนมาเน็ตนี่ มีเชื้อคือจั่งคนเวียดนามพุ้นเด้ บ่น่าสิแม่นคนเขมรเด้ ต้องถามว่าฮุนเซนนี่เลี้ยงลูกผู้ใดอยู่ ส่งเสริมให้ลูกผู้ใดได้ดิบได้ดีตอนนี้
ท่านเปากำลังสิหมายความว่าแม่ใหญ่บุญลานีนี่หีเขี้ยวบ่ครับ
แม่ง <laughs> เด็กน้อยเบิ่งจั่งใดท่าน เว้าใหม่จะเป็นหยัง ใช้คำว่าอวัยวะเพศหญิงเกี่ยวข้าว มาใช้คำหยาบแล้วเพจเฮาดูดีมาตลอดอะ
แต่ว่าข่าวที่เฮาสื่อสารนี่ มันก็คล้ายๆข่าวจริงเด้อครับท่านเปา บางเรื่องก็ต้องเอามาจากเรื่องจริงจันเจ้า เพราะเฮาต้องสร้างความน่าเชื่อถือ
เห็นอยู่บ่ฟังนั่นคือเจ้าจ้างบักไมเคิลอัลฟาโร นักล็อบบี้ยิสต์ไปฟังเขาเพื่อจะมาล็อบบี้บ้านเฮา แต่โฆษกรัฐบาลบัดชวนเขามา มันบัดมาอีหลีบาดเทื่อนี่
ก็ดีตั๊วครับท่านเปา เฮาจะได้เสนอหลักฐาน ฝั่งเฮาให้เขาเบิ่งนำ เขาจะได้เทียบกัน เขาสิย่องเฮาตั๊วครับท่านเปา ท่านเปาว่าจั่งใด
มันจะมาฟังเฮาจั่งใดเด้ท่านจันเจ้า เมียมันเป็นลูกครึ่งเวียดนามกัมพูชา แหม มันก็สิเข้าทางเมียมันพุ้นตั๊ว
เฮาสิแก้ไขวิธีการนี้จั่งใดครับท่านเปา เฮาต้องจัดการเด้อครับ
พามันไปปราสาทตาควาย ให้มันฝ่าดงระเบิดไปหาทหารอยู่ในปราสาทพุ้น
ข้าน้อยว่าเรื่องแค่นี้มันบ่น่าสิเป็นเรื่องใหญ่ เฮาพอสิรับมือได้เด้อครับท่านเปา
โอ้ย เขมรมันบ่มีหยังเป็นตาย้านเด้อดิท่านกงสุล เขมร 10 เทื่อยังบ่ส่ำรัฐบาลเฮาปึก ประเด็นก็คือ มีแต่ซุมปึกๆ บาด